สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ค้าจะมาแนะนำวิธีการชำระสินค้าผ่านบัตรเครดิตนะคะ โดยวิธีการผ่อนชำระนะคะ ผ่านทาง SHOPEE ค่ะ โดยมีวิธีการดังนี้ค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็ให้ลูกค้า add ไลน์ของทางร้าน VERYWIGS นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ทักแม่ค้ามาได้เลยค่ะ ซึ่งแม่ค้าก็ได้ทำคลิปการแชทบางส่วนมาให้ดูเป็นตัวอย่างค่ะ ตามภาพประกอบดังนี้เลยนะคะ ทักแม่ค้าแล้วก็ส่งภาพรุ่นที่สนใจโดยประมาณนะคะ แม่ค้าจะ confirm สินค้าว่ามีพร้อมส่งหรือไม่ หากมีสินค้าพร้อมส่งนะคะ แม่ค้าก็จะแจ้งวิธีการชำระเงินทั้งหมดตามแชทตัวอย่างนะคะ หลังจากลูกค้าแจ้งว่าสะดวกชำระสินค้าแบบไหนนะคะ แม่ค้าก็จะรวมยอดสินค้าตามแชทตัวอย่างให้นะคะ และหากลูกค้าสะดวกชำระเงิน โดยวิธีการผ่อนชำระ แม่ค้าก็จะรวมยอดพร้อมค่าธรรมเนียมให้นะคะ พร้อมกับส่งลิงก์การชำระเงินให้กับลูกค้าค่ะ ตามแชทตัวอย่างเลยนะคะ วิธีการดาวน์โหลด APPICATION SHOPEE ผ่าน Play Store หรือว่า Apple Store นะคะ โดยหน้าตาของแอปเป็นแบบนี้นะคะ สำหรับลูกค้าที่ต้องการทำการผ่อนชำระนะคะ ก็ต้องเป็นลูกค้าที่ถือบัตรเครดิตธนาคารดังนี้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะมาดาวน์โหลด APPICATION SHOPEE ให้ดูนะคะ โดยแม่ค้าจะยกตัวอย่างนะคะ ในการโหลด APPICATION SHOPEE จาก App Store นะคะ ลูกค้าก็คลิกเข้าไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นลูกค้าก็ทำการค้นหาพิมพ์ชื่อ SHOPEE นะคะก็จะเด้งมาหน้าต่างนี้นะคะ ลูกค้าก็ทำการดาวน์โหลดได้เลยค่ะ ลูกค้าก็รอทำการดาวน์โหลดสักครู่นะคะ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วลูกค้าก็กดเปิดใช้งานได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกก็คลิกเลือกภาษาไทยได้เลยค่ะ แล้วก็กดตกลงได้เลยค่ะ ก็มาจนถึงหน้านี้นะคะ ลูกค้าก็สามารถลงทะเบียนเป็นหมายเลขโทรศัพท์ หรือว่าบัญชี Google Facebook Apple ID หรือว่า Line ก็ได้นะคะ ค่ะเมื่อทำการลงทะเบียนเรียบร้อยนะคะ ระบบก็จะเด้งเข้ามาหน้านี้นะคะ สังเกตนะคะว่าด้านมุมบนซ้ายมือนะคะ จะเป็นชื่อของลูกค้านะคะ ที่ลูกค้าตั้งเมื่อสักครู่อะค่ะ หลังจากนั้นก็ให้ออกจากหน้า APPICATION SHOPEE แล้วกลับไปที่ Line นะคะ ก็จะเห็นลิงก์ที่แม่ค้าส่งให้นะคะ กดเข้าไปที่ลิงก์นั้นเพื่อการชำระเงินได้เลยค่ะ เมื่อกดเข้า ลิงก์ที่แม่ค้าส่งให้นะคะ ระบบก็จะเด้งเข้าสู่หน้านี้นะคะ ในหน้านี้นะคะก็จะประกอบไปด้วยภาพสินค้านะคะ ที่ลูกค้าสนใจจะสั่งซื้อประเภทของสินค้า แล้วก็รวมถึงชื่อของลูกค้านะคะ และราคาของสินค้าตัวนี้ ซึ่งจะเป็นราคาเดียวกันกับที่แม่ค้าสรุปให้ตอนต้นนะคะ หลังจากที่ลูกค้าดูข้อมูลนะคะ หรือว่าเช็คข้อมูลเหล่านี้ว่าถูกต้องแล้วลูกค้าก็กดสั่งซื้อสินค้าได้เลยค่ะ เมื่อถึงหน้านี้นะคะ ลูกค้าก็กดชำระเงินได้เลยนะคะ และระบบจะเด้งไปหน้าต่างที่ให้ลูกค้ากรอกที่อยู่นะคะ เมื่อลูกค้ากรอกที่อยู่เสร็จแล้วนะคะ ก็สามารถกดยืนยันได้เลยค่ะ และเมื่อกดยืนยันแล้วนะคะ ระบบก็ทำการเด้งมาที่หน้าทำการสั่งซื้อ จากนั้นนะคะให้ลูกค้าเปลี่ยนตัวเลือกการจัดส่งค่ะ ค่ะ สังเกตนะคะ ตอนนี้ราคารวมอยู่ที่ 9,144 บาท ซึ่งเกินจากที่แม่ค้าสรุปไปตอนแรกนะคะ 100 บาท เพราะฉะนั้นเราจะมาเปลี่ยนตัวเลือกการจัดส่งกันนะคะ โดยการกดไปที่ตัวเลือกการจัดส่งค่ะ และเปลี่ยนการจัดส่งเป็นการจัดส่งแบบอื่นๆนะคะ เมื่อเปลี่ยนตัวเลือกการจัดส่งเรียบร้อยนะคะ สามารถกดยืนยันได้เลยค่ะ ระบบก็จะเด้งมาที่หน้าทำการสั่งซื้อนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ายอดตอนนี้นะคะ ก็จะเท่ากับยอดที่แม่ค้าได้แจ้งลงไปในไลน์ตั้งแต่ครั้งแรกนะคะลำดับต่อมานะคะ ก็ให้ลูกค้าเลือกตรงวิธีการชำระเงินนะคะค่ะตอนนี้ระบบก็จะเด้งเข้ามาที่ช่องทางการชำระเงิน กดเลือกตรงการผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตได้เลยนะคะ และเมื่อเรากดเข้ามาค่ะลูกค้าก็จะเห็นตัวเลือกธนาคารต่างๆนะคะ ที่เราสามารถใช้บัตรเครดิตของธนาคารดังกล่าวนี้นะคะ ผ่อนชำระได้ค่ะ ปัจจุบันก็มีอยู่ 6 ธนาคารนะคะ ลูกค้าเลือกได้เลยนะคะ ว่าลูกค้าจะใช้บริการธนาคารไหนนะคะ ส่วนในคลิปนี้แม่ค้ายกตัวอย่างเป็นธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ โดยเป็นรายการผ่อนชำระ 0% 10 เดือนนะคะค่ะ พอเรากดตัวเลือกที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็จะเด้งมาที่หน้าต่างการผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตนะคะ ลูกค้าก็กรอกชื่อนะคะ หมายเลขบัตรประเภทบัตรวันหมดอายุแล้วก็ CVV นะคะ จากนั้นนะคะก็ให้ลูกค้ากดส่งได้เลยค่ะ หลังจากกดส่งไปแล้วนะคะ ระบบก็จะเด้งมาที่หน้าการยืนยันการชำระเงินนะคะ ซึ่งในตัวอย่างเห็นไหมคะ วิดีโอนี้จะสอนตั้งแต่วิธีการเริ่มติดตั้ง APPICATION เพราะฉะนั้นการยืนยันครั้งแรกเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ยังไม่เคยใช้บัตรเครดิตมาก่อนนะคะ ระบบจะทำการตัดไปก่อน 1 บาท เพื่อเป็นการยืนยันข้อมูลนะคะ ตามตัวอย่างนี้เลยค่ะ เมื่อตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยนะคะ ก็กด request OTP ได้เลยค่ะ เมื่อได้รับ SMS นะคะ ก็กรอกเลข OTP ให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นกด submit ได้เลยนะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ นี่เป็นการเพิ่มบัตรเครดิตของคุณนะคะ ลงไปในระบบนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ใช่การชำระสินค้านะคะ พอเพิ่มบัตรไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ระบบก็จะทำการเด้งมาที่หน้าทำการสั่งซื้ออีกครั้งนะคะ หลังจากระบบได้เด้งมาที่หน้าทำการสั่งซื้อนะคะ ก็อยากจะให้ลูกค้าตรวจสอบรายละเอียดทุกอย่างของหน้านี้ให้ชัดเจนก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเภทวิกผม ชื่อลูกค้านะคะ ตัวเลือกการจัดส่งเป็นศูนย์หรือยังรวมถึงราคานะคะ ราคายอดตรงกับที่แม่ค้าได้แจ้งสรุปยอดไปทางไลน์หรือยังนะคะ และที่สำคัญนะคะก็คือวิธีการชำระเงินเป็นบัตรเครดิตของเราหรือยังถ้าข้อมูลทุกอย่างนะคะ ครบถ้วนถูกต้องแล้ว ลูกค้าสามารถกดสั่งซื้อสินค้าได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ระบบก็จะเด้งไปที่หน้าการยืนยันการชำระเงินอีกครั้งนะคะ แต่ครั้งนี้นะคะ ยอดในการชำระเงินนะคะ จะต้องเท่ากับยอดที่แม่ค้าสรุปให้ไปในทางไลน์นะคะ เมื่อตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยนะคะ ก็กด request OTP ได้เลยค่ะ เมื่อได้รับ SMS นะคะ ก็กรอกเลข OTP ให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นกด submit ได้เลยนะคะ และเมื่อการสั่งซื้อสำเร็จแล้วนะคะ ก็จะขึ้นหน้าต่างนี้เลยค่ะ และนี่ก็เป็นวิธีการชำระสินค้าผ่าน SHOPEE นะคะ ด้วยวิธีการผ่อนชำระค่ะ หากลูกค้าท่านใดที่มีข้อสงสัยหรือว่าคำถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อแม่ค้าได้ตามรายละเอียดด้านล่างนี้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ